ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ทวีจันตคามเนาะค่ะโอ้ยเลขอาจารย์ไหมคือคักคือแน่แต่มันเข้าสองงวดติดแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะเลขจับคู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขในตารางนี่ก็โอ้จักงวดเหรอเฮ้ยอาจารย์เลขในตารางนี่ไหม
แค่ไปทั้งบดทั้งต้นปีมาถึงงวดเมื่อวานนี้นะมันก็16งวดที่เขานะ
จ้ะ
16งวด
16งวดแล้ว สิ้นปีนี่ก็ท่านว่า นี่ก็คือวันที่1ก็คือสิ้นปีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ของสิ้นปีนี่งวดที่แล้วก็เข้างวดนี้ก็เข้าเลขในตารางนี่เนาะนี่ค่ะ827 163ปรากฏว่า863สามตัวบน แล้วก็ข้างล่าง21โอ้ยวิ่งล่ะเลขวิ่งอาจารย์ก็1กับ2กอดข้อกันเข่าเลย1กับ2ล่าง
ครับผมครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็จับเอาเองก็ได้ฮอดสามตัวบอกอาจารย์เรื่องไหน
ครับสามตัวสามตัวบนครับสองตัวบนครับ
โอ้ยเนาะ
ได้นำ
ได้สามตัวบนก็สองตัวบน
ครับสองตัวล่างอีก
สองตัวล่างอีกแสนแตกเลยบอกอาจารย์
ครับแสนไปปลายเนี่ยครับแสนกลางๆ
จ้ะหก
แสนไปปลาย
อันนี้ก็คือว่าอันท่านบ่ชอบที่อาจารย์จับให้ก็จับเอาในตารางก็บอกอยู่บอก FC อยู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
บอกคนอยู่โอ้สิได้ค่ารถเมื่อบ้านเหรอตัวนี้ไหม
ได้ค่ารถเมื่อบ้านเนี่ยแล้ว
ค่ารถเมื่อ
กลับไปเที่ยวใส่เงินเบิดเรามารับเงินปีใหม่กันอีก
<laughs> เว้าดีอาจารย์เว้าดีคักแท้อาจารย์ทวี
ไปใส่เงินกันเบิดแล้วมารับเงินมาอีกกันอีก
โอ้ยเว้าถึกใจนะเนาะนะอาจารย์ทวีเนาะค่ะต่องวดนี่เลยเนาะค่ะอาจารย์ต่องวดที่วันที่2มกราคมเลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์เนาะ2มันออกวันที่2
ครับ ครับผม
2มค
ออกวันที่2ครับ
68นะเด้อบัดนี้ 68แล้วพ.ศ.เปลี่ยน
พศเปลี่ยนเหรอครับ
พ.ศ.เปลี่ยนไปแต่ใจเหมือนเดิมเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
มีแฟนก็คือแฟนคนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแฟน เปลี่ยนทำไมเจ้าอยากตายดิ เว้าหยอกนะคะ <laughs> เว้าหยอกอาจารย์ซื่อๆเนาะค่ะ
ว่าหยอก
จ้ะ โจมักหยอกหยอกเล่นว่าเป็นหยังดอก เดี๋ยวก็6ช่องเหมือนกันเหมือนเดิมเนาะค่ะ6ช่องแป๊บนึงนะค่ะเดี๋ยวกำลังขีดช่องอยู่
ครับ ครับ
ก็ประมาณสัก10 นาทีมันได้เนาะค่ะ10 นาทีแต่ละคลิป อุ้ยผู้ใดมีโชคมีลาภมีมันเนาะค่ะอยาก ร่วมกับอาจารย์ไง ID Line ของอาจารย์ไงนี่เด้อ นี่ ใน FC เบิ่งกัน นี่ค่ะ อยากโทรอยากไปติดต่อกับอาจารย์กับ ID Line ไปก่อนนะคะ ATAVEE 788739ผู้ใดอยากร่วม
ครับ
ซอยค่าสมุดปากกาอาจารย์ก็ได้ อยากคุยเป็นการส่วนตัวเนาะค่ะก็ ID Line ไปแอดไปเนาะแต่ว่าวันธรรมดาก็สิติดงานแม่นบ่ค่ะอาจารย์ทำงานเนาะ ทำงาน
ติดงานครับวันธรรมดา
จ้ะทำงานส่วนตัว ต้องไปช่วงพักเที่ยงก็ หลังจาก 12.30 ไปแล้ว ก็จะมีเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ
ครับ ครับ
วันอาทิตย์ก็สิเต็มมืออยู่ วันอาทิตย์
แน่นอยู่ครับวันอาทิตย์เต็มมืออยู่
จ้ะ เอาอาจารย์มานี่ แถวบนในตารางมีอย่างแน่ค่ะ
761ครับ
7บ่ค่ะ
ครับ761
761ค่ะ แถวล่างค่ะ
283ครับ283
283นะคะ วิ่งค่ะอาจารย์
ครับผม เด่น6 รอง 7ครับ
วิ่ง นะคะวิ่ง6รอง7บ่ค่ะ
ครับ
เน้นที่6นะคะวิ่ง บันนี้เลข2ตัวค่ะ
สองตัวก็67ครับ
2ตัวมี67
61ครับ
61ค่ะ
68ครับ
68ค่ะ
62ครับ
62ค่ะ
36ครับ
36ค่ะ
78ครับ
78ค่ะ นี่เลขตรงเน้นตัวใดค่ะอาจารย์
ครับ สองตัวเน้นอยู่67ครับ
สองตัวเน้น67นะคะ
61ครับ
เดี๋ยวด้วยค่ะ61ค่ะ
68ครับ
68ค่ะ อ๋อเพราะว่าอาจารย์เน้นที่หลัก 6
ครับ สามตัวก็มี6ชุด
จ้ะ
ครับ
เน้นที่หลัก6 สามตัว6ชุดค่ะ มาค่ะ
823ครับ
823
831ครับ
831
268ครับ
268ค่ะ
728ไอ้ 278ครับ
728 278บ่ค่ะ
278ครับ278
278จ้า
168ครับ
168ค่ะ
267ครับ
267ค่ะ
ครับ
เน้นตัวไหนคะอาจารย์
เล่นกันอยู่3ชุดครับ823ครับ
823 823
831ครับ
831
268ครับ
268เน้น3ชุดนะคะ823 831 268ค่ะ
ครับ
ชุดเน้นตัวเน้นนะคะ3ตัวบ่ท่านได้ออกเด้อปลายปีแล้วว่างเด้อดิ
ครับ
อาจจะ3ตัวเนาะอาจารย์เนาะ หมายถึงว่า3 ตัวที่อาจารย์จับคู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าในตารางเพิ่นก็ออกอยู่ประจำเนาะ
แม่นอยู่ครับ
ในตารางออกบ่อยจับเอาเองก็ได้ค่ะคันอยากได้3ตัว อาจารย์จับให้บางครั้ง อาจจะบ่ชอบใจก็จับเอาเองได้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม
โอ้งวดว่าหันก็แตกระเบิดระเบ้อคักเด้อ อาจารย์ขออนุญาตทวนตัวเลขให้ FC ก่อนเด้อค่ะอาจารย์เด้อ
ครับ
2 มกราคม 2568เนาะค่ะเอาขยายกล้องกัน ในตารางแถวบนมี7มี6มี1แถวล่างมี2มี8มี3นะคะวิ่ง6กับ7 เน้นที่6นะคะ
ครับ
ส่วน2 ตัว6
ครับ
7 6 1 6 8 6 2 3 6 7 8เน้นที่6 7 6 1 6 8เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็สามตัวมี 823 831 268 278 168 267 เน้นที่ 823 831 268 นะคะ ถูกป่ะคะอาจารย์
ถูกครับ
แล้วก็อันนี้เป็น ID Line เนาะค่ะอาจารย์ทวีไผอยากคุยกับอาจารย์ก็แอดไลน์ไปก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะแอดไลน์คุยกับอาจารย์ได้ตามนี้ อาจารย์ทวี 788739 เนาะค่ะแอดไปเลยเป็น ID Line ก่อน อันนี้ให้เบิ่งเปรียบเทียบของเก่าของใหม่เนาะค่ะ ของเก่าของใหม่ใส่กันเลย นี่ เข้าสะสองงวดติดแล้ว เข้าสองงวดติดที่ว่าอาจารย์จับคู่ แต่ว่าปีนี้ก็เข้ามา10เท่าไหร่กว่าอาจารย์
16งวดครับ
เข้า16งวดแล้วนะคะ
แต่ต้น แต่ตั้งแต่17มกรามานะ
ค่ะ
7มกรามาถึง16ธันวาก็งวดว่านนะ16งวดที่เขา
เข้ามา16งวดแล้วเนาะค่ะเลขในตารางนี่พลาดค่อนข้างยากนะคะแต่ว่าจับคู่นี่เข้าสองงวดติดหลังๆมานี่เอาแต่หลังมานี่เนาะอาจารย์เนาะเอาแต่ยอที่ว่าจับสองตัวเนาะค่ะงวดที่แล้วของอาจารย์เข้าที่1661จับคู่เลขในตารางกับเข้าแล้วก็งวดนี้เข้าที่1221อันเลขจับคู่แล้วก็เลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่ง1กับ2มาด้วยกันเลยเนาะค่ะนี่ในตาราง863 12บุ้ยเข้าบนเข้าล่าง อันนี้ก็บ่ชอบที่อาจารย์จับก็ไปจับเอาโลดจับเอาเองในตารางนี่ก็ได้เนาะค่ะชอบตัวใดได้เลขตัวใดมาฝันดีก็เอาใส่โลดเป็นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม
เอาบัดนี้ก็อาจารย์ฝากอีหยังถึง FC บ่ค่ะอาจารย์
ครับปีใหม่ก็เดินทางกลับปลอดภัยนะครับ เดินออกทางจังหวัดกันนะครับผมเดินทางปลอดภัย ไปใส่เงินกลับมามารับเงินต่อกันนี่ครับ
ปีใหม่คือกลับไปเที่ยวบ้านแล้ว ใส่เงินเบิดแล้ว
ครับผม
ก็มารับเงินเอาวันที่2อีกบ่
ครับ
โอ้โอ้ยเพิ่นกลับบ้านเนาะวันที่2ก็ช่วงปีใหม่พอดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็นั่นพอดีล่ะมีค่ารถกลับมาบ้านกลับมาจากต่างจังหวัดอีกแม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
โอ้ <laughs> เว้าดีคักนะอาจารย์นี่โอ้ยค่ะ อาจารย์กราบขอบพระคุณมากๆเด้อค่ะ อาจารย์สำหรับแนวทางฝาก FC แฟนช่องของโจพารวยค่ะอาจารย์งวดนี้ให้เข้าปังๆแฮงๆอีกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็สำหรับแนวทางเนาะค่ะแนวทางของอาจารย์ทวีจันทคามเนาะค่ะ เป็นสูตรคำนวณด้วยค่ะ เป็นสูตรคำนวณทำเองซื้อเองเนาะค่ะ ก็ชอบก็ตามเนาะค่ะบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้แสนกว่าอยู่เด้อาจารย์ก็ได้ งวดนี้ได้แสนกว่า เพิ่นได้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันทุกชนิด ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์แชร์กดแชร์ให้เนาะค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่ 1 ให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงปัง รวยรวยรวยทุกๆ คนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ